สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและ Colocasia ทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาเพาะเจ้า บอน นาด่างไทยนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ ที่ได้สั่งมาจากกลุ่มอะโลคาเซียและ Colocasia นะครับ อันนี้ สั่งมา จากคนที่เชื่อถือได้นะครับ มีต้นแม่ให้ดูนะครับ ยี่สิบเมล็ดนะครับ เห็นไหมครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ เมล็ดที่เราสั่งมานะครับ จากนั้น ดินถุง ที่มีคุณสมบัติจับแล้วเย็นนะครับ อย่าเอาที่ จับแล้วร้อนมานะครับ ใส่ใน ภาชนะที่มีรูนะครับ เป็นกระถางที่มีรูนะครับ จากนั้นก็น้ำที่ผสมด้วย ไตรโคเดอร์มานะครับ ชนิดผงหรือชนิดแบบเชื้อสดก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการโรยเลยนะครับ โรยลงไป อย่าให้เมล็ดติดกันนะครับ โรยไปกระจายกระจาย อย่าให้เขา เป็นกระจุกนะครับ เดี๋ยวเราจะ ได้แยกง่ายนะครับ เวลาที่เขางอกออกมานะครับ สำรวจดูว่าหมดหรือยังนะครับ จัดการให้หมด โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็น้ำที่ผสมไตรโคเดอร์มานะครับ กันเมล็ดเน่านะครับ ลดไปเบาๆนะครับ ให้เชื้อเขาได้ทำงานในดินนะครับ แค่นี้พอนะครับ จากนั้นก็พามาอบนะครับ นี่ก็ได้นะครับ ที่ ห้องอบเราก็จะมีน้ำนะครับ น้ำหล่อเลี้ยงนะครับ จากนั้นก็มา เขียนที่วันที่ที่เราเพาะไว้สักนิดนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเขียนให้เขียนไว้นะครับ นี้จะมาทำให้ดูนะครับ จากนั้นก็ปิด รอ จากนั้นก็รอนะครับ จากนี้เช้าเย็นเราจะมาฉีดน้ำแบบสเปรย์ฝอยๆนะครับ ทุกเช้าเย็นนะครับ เพื่อให้ความชื้นเขา มีมากๆนะครับ อันนี้ก็ ได้เพาะ เมล็ด เลมอนลามและแบล็คคอรัลไว้ครับ งอกออกมาแล้วนะเขียวๆนะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นเมล็ด ไดมอนด์เฮดที่ทำการ เพาะไว้นะครับ อันนี้เพิ่งเอาออกมาเมื่อวันนี้เองนะครับ เอาออกจากห้องอบมานะครับ ให้สู่แสงธรรมชาตินะครับ ก็งอกมาการงอกก็ดีเหมือนกันนะครับ บางต้นก็ เริ่มจะ โตขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ